ทุกอย่างเกิดขึ้นใต้พระนาสิกจะทรงบอกว่าไม่รู้ได้ยังไง
สนับสนุนโดยน้ำดื่มคริสตัลสดชื่นทั่วทิศคุณภาพทั่วไทยคิดจะดื่มน้ำดื่มคริสตัล
ผิวดูกระจ่างใส
ริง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 โลชั่นมิสทีน
มั่นใจได้ไหม
กระซิบได้ชัวร์ไม่กลัวกลิ่นปากมั่นใจ
ต้องดาลี่ Double Action ฟาดพลังมิ้นช่วยลดการสะสมแบคทีเรีย 99%
ดาลี่ลองปากสะอาดฟันขาวมั่นใจ
ดาลี่ Double Action
และนี่หมดกังวลเรื่องกลิ่นปากและสุขภาพเหงือกแบบไอซ์ต้องดาลี่สูตรเกลือสมุนไพรดีจริง I confirm
วันนี้ไม่มัดผมแล้วปล่อยผมไปเลย จะลุยแค่ไหนไม่กังวลซันซิลสูตรใหม่ผสาน 3 ส่วนผสมทรงคุณค่า รวมเป็น Active Infusion ให้ผมคืนทรงสวย จัดทรงง่าย หอมนาน ผมสวยไม่ต้องมัดซันซิลสูตรใหม่
และนี่หมดกังวลเรื่องกลิ่นปากและสุขภาพเหงือกแบบไอซ์ต้องดาลี่สูตรเกลือสมุนไพรดีจริง I confirm
ซาบีน่า Happy Bra เสื้อในที่ขายดีตลอดกาลยืนหนึ่งในใจสาวๆมาโดยตลอดเลยนะคะ
รุ่นใหม่ล่าสุด Sabina Happy Bra New Gen ค่ะ อกสวยมีทรงทุกองศาค่ะ
และตอนนี้นะคะ สีขาวที่ทุกคนตามหาและรอคอยซาบีน่าจัดมาให้แล้วค่ะ ให้ไปทีเดียวนะคะ ซื้อ 3 ตัว แถมฟรีอีก 3 ตัว จะได้สีดำ2ตัว สีเนื้อเข้ม 2 ตัว แล้วสีเนื้ออ่อน 1 ตัว รวมไปถึงยังมีสีขาวสีใหม่ล่าสุดสวยมาก รวมแล้วเป็นเสื้อในทั้งหมด 6 ตัวด้วยกัน เรายังแถมเพิ่มอีก 4 กางเกงชั้นใน สีเนื้อ 2 สีดำ2 ราคาเต็มจริงๆเนี่ย 5,880 บาท วันนี้พิเศษเหลือเพียงแค่ 1,490 บาทเท่านั้นค่ะ
ทั้งหมดนี้เป็น free size นะคะ ไม่ว่าสาวไซส์ไหนก็ใส่ได้ เพราะฉะนั้นรีบสั่งให้ทันโทรมาตามเบอร์ด้านล่างนี้เลยค่ะ
ที่เห็นโฆษณาซาบรีน่าทางทีวีฉายบ่อยขนาดนี้นะคะ ต้องลองซื้อมาใช้ละ และก็ดีจริง ๆ ค่ะ ใส่สบายกระชับ ไม่อึดอัดเลยค่ะ ใส่แล้วอกไม่ย้อย อกยังคงชิดสวย คุ้มแล้วค่ะ ที่ซื้อมา
เวลาใส่เสื้อผ้าจะใส่เข้ารูปรัดรูปหน่อย โอ้โห มันปิ้นเนื้อมันปิ้นปองเป็นป้องป้องพี่อะชอบซาบีน่าติดใจซื้อซ้ำตลอดเลยค่ะ ยิ่งรุ่นนี้นะคะเขาทำมาเป็นสีขาวด้วยใส่เป็นซับในได้ด้วยเลยค่ะ ใส่แล้วรู้สึกสบายสบายเลยค่ะ
ซื้อ 3 ตัว แถมฟรีอีก 3 ตัว จะได้สีดำ2ตัว สีเนื้อเข้ม 2 ตัว แล้วสีเนื้ออ่อน 1 ตัว รวมไปถึงยังมีสีขาวสีใหม่ล่าสุดสวยมาก รวมแล้วทั้งหมด 6 ตัวด้วยกัน เรายังแถมเพิ่มอีก 4 กางเกงชั้นใน สีเนื้อ 2 สีดำ2 ราคาเต็มจริงๆเนี่ย 5,880 บาท วันนี้พิเศษเหลือเพียงแค่ 1,490 บาทเท่านั้นค่ะ
ไม่ว่าสาวไซส์ไหนก็ใส่ได้ เพราะฉะนั้นรีบสั่งให้ทันโทรมาตามเบอร์ด้านล่างนี้เลยค่ะ
โปรโมชั่นนี้ตั้งแต่วันที่ 1 กันยายน 2564 ถึงวันที่ 30 มิถุนายน 2565 หรือจนกว่าสินค้าจะหมด
ใหม่เจเล่และเนสทีการรวมตัวของคู่ซี้ความอร่อย สดชื่นต้องลอง
เนสกาแฟซองม่วง หวานน้อย อร่อยมาก หวานน้อย อร่อยมาก อร่อยมาก เนสกาแฟซองม่วงสูตรน้ำตาลน้อย
เลิก
ได้ อารมณ์ร้อนเพราะบ้านร้อน ใช้หลังคาเมทัลชีตบลูสโคปแซกคูเพราะ Cool Coating Technology ที่อัปเกรดขึ้นอีกขั้น ช่วยให้บ้านเย็นกว่า 4 องศา เย็น เลือกหลังคาเมทัลชีตบลูสโคปแซกคู
การตามหาคนไม่จำเป็นต้องพึ่งตำรวจหรือกล้องวงจรปิดเท่านั้นนะบนโลกใบนี้ ไม่มีอะไรที่เขาไม่รู้ เขาคืออาจารย์จุก
เป็นต่อตอนใหม่กับเวลาใหม่ทุกวันศุกร์ 3 ทุ่ม 45
โลกเปลี่ยนเมื่อโทมัส เอดิสันคิดค้นหลอดไฟ และโลกเปลี่ยนเมื่อวิลลิส แคเรียคิดค้นเครื่องปรับอากาศเครื่องแรกของโลก และเราไม่เคยหยุดคิดค้นนวัตกรรม
อุณหภูมิกำลังปรับอุณหภูมิ
ที่ทำให้ชีวิตง่ายขึ้น สร้างความหลากหลายสำหรับทุกไลฟ์สไตล์ ช่วยให้อากาศสะอาดสำหรับทุกคนในบ้าน และสร้างเครื่องปรับอากาศให้ใช้พลังงานน้อยที่สุด เราเปลี่ยนโลกแต่ไม่เคยเปลี่ยนความตั้งใจ ความตั้งใจที่จะเป็นเครื่องปรับอากาศที่ดีที่สุดของคุณ
Carrier.
อยากจะถามหน่อยถามหน่อยฉัน